สวัสดีชาวเกมเมอร์สายเล่นหาเงินทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งทุกช่วงกลางเดือนกับรายการอัปเดต สิบ เกมเล่นหาเงิน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เหลือแป๊บเดียวก็ใกล้จะสิ้นปีกันแล้วนะครับ เหลือเป็นแค่อีกไม่กี่อึดใจสำหรับผมปีนี้ก็ถือว่าโหดเอาเรื่องเลยทีเดียวนะ ถ้าหากใครอยากจะมาให้กำลังใจ เพียงแค่ทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้ผมสักนิดก็จะดีมากๆเลยครับ ส่วนในเดือนนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเกมเล่นหาเงินมาใหม่น้อยมากๆ ส่วนใหญ่จะเป็นเกม รี ไอ ดี ขาย หรือไม่ก็เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ นี่แหละ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น เอ็ม เอ็ม โอ ที่ไม่ค่อยเปิดช่องให้เราหาเงินกันได้ เพราะตัวพี่เขาเนี่ยเล่นซอยเซิร์ฟเวอร์เป็นเหมือนกับซอยผักหอมเลย ไม่รู้จะซอยไปถึงไหนเป็นร้อยเซิร์ฟ ทำแบบนี้แล้วตลาดมันจะเดินยังไงล่ะครับพี่ <laughs> เอาละเอาละถ้าพร้อมกันแล้วก็เข้าไปรับชมอัปเดตเกมเล่นหาเงินประจำเดือนนี้กันได้เลยครับ
ผมขอแนะนำแอปดีๆที่เหมาะสำหรับชาวเกมเมอร์ UgPhone บริการ cloud phone ราคาถูกและมาแรงที่สุดในตอนนี้ หมดปัญหาเรื่องเปลืองไฟ ซี พี ยู ร้อน แบตเสื่อม สเปคเครื่องต่ำ เราสามารถเปิดเกม ฟาร์มไอเทมทิ้งไว้ได้ยาวๆ ถึงแม้จะปิดแอปไป เกมที่เล่นไว้ก็คงอยู่เหมือนเดิม นอกจากนี้ UgPhone ยังเปิดได้หลายจอ แถมมีให้ใช้งานได้หลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Android iOS พี ซี และบนเว็บไซต์ ทั้งหมดที่พูดมานี้จ่ายค่าบริการขั้นต่ำเพียง สิบ บาทต่อวัน สำหรับใครที่สนใจ สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือจะใส่โค้ดเพื่อรับเพชรไปใช้ลดราคาได้ครั้งละ ยี่สิบ บาทเลยทีเดียว
เกมที่หนึ่ง Undawn by Garena เปิดประเดิมกันด้วยเกมที่หายไปจากรายการเรามานาน และไม่น่าเชื่อว่าตลาดของตัวเกมก็ยังคลึกคลื้นอยู่ ซึ่งโดยปกติเนี่ยผมจะเลือกเกมที่ในกลุ่มซื้อขายมีอัปเดตอยู่ตลอด เพราะส่วนใหญ่เนี่ยควรจะเป็นที่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส Survival เอาชีวิตรอดในโลกหลังยุคซอมบี้ระบาด ภาพ สาม มิติสไตล์กึ่งสมจริง รูปแบบการเล่นคือเดินเนื้อเรื่องในช่วงแรก จากนั้นก็เน้นเอาชีวิตรอด ตัดไม้ สร้างบ้าน ฟาร์มทรัพยากร ล่าบอสตาม map หาของ drop และเวลาเราลงไปเล่นเซิร์ฟไหน เราก็จะเจอเพื่อนๆที่มาร่วมเล่นกันด้วยนะ แต่ว่าเกมนี้จะไม่มี พี วี พี ในโลกหลักนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะไปอยู่ในพวกมินิเกมรายวัน หรือไม่ก็กิจกรรม guild war เพราะฉะนั้นเวลาเราฟาร์มเนี่ย หรือว่าเวลาเราไปล่าบอสตาม map ทั่วไปก็ไม่ต้องระวังได้เลย และแน่นอนว่าเกมนี้มีตลาดกลางให้สามารถนำของที่ฟาร์มไปตั้งขายได้ แต่เหมือนว่ามันก็จะมีการจำกัดต่อวันด้วยนะ ส่วนมากเนี่ยถ้าเขาเน้นขายได้กำไร ให้เราไปสำรวจว่าช่วงเนี้ยมันมีกิจกรรมอะไร เราก็จะไปเน้นฟาร์มของที่ตรงกิจมาขาย เช่นถ้าเกิดว่ามีปืนใหม่อัปเดต แล้วปืนนั้นเนี่ยใช้ของจำเป็นอะไร แล้วก็ไปหาของชิ้นนั้นมา ด้านราคาเงิน เกมนี้จะใช้สกุลเงินเป็นทองหรือว่าโก ตอนนี้ สิบเค ทองหรือว่า หนึ่งหมื่น ทองจะเท่ากับ ส จุดสาม ถึง สองจุดห้า บาท ส่วนถ้าตีเป็น M หรือว่าหลักล้าน ตอนนี้ หนึ่ง เอ็ม เท่ากับ สองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ บาท เกมที่สอง Undecember เกม Action อาร์ พี จี ไม่มี auto เล่นได้ทั้งมือถือและเครื่อง พี ซี ภาพ สองจุดห้า มิติ มุมมองด้านบน สไตล์ Dark Fantasy รูปแบบการเล่นคือ เดินเนื้อเรื่อง ต่อสู้ monster เก็บเวล ลง dungeon หาของ ส่วนจุดเด่นของเกมนี้ก็คือ เราสามารถสับเปลี่ยนอาวุธตามที่ชอบได้เลย โดยจะมีอาวุธอยู่ สาม ประเภทก็คือ อาวุธระยะประชิด อาวุธระยะไกล อาวุธเวทมนต์ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถปรับแต่ง skill ได้หลากหลาย ผ่านระบบ rune ที่แตกแขนงได้หลายสาย ตามมาด้วยระบบอัพ skill ประจำตัว ปิดท้ายด้วยระบบตลาดกลางที่เราสามารถตั้งขายของได้อิสระเลย ด้านงานภาพเองก็ถือว่าทำออกมาดีมากๆ ส่วนในเรื่องของราคาเงิน เกมนี้จะเรียกสกุลเงินว่าเพชรแดง ตอนนี้ หนึ่งพัน เพชรแดงเท่ากับ สามร้อย ถึง สามร้อยสิบ บาท แล้วก็เขาจะมีการตีเป็น rate ด้วย หนึ่ง เพชรแดงจะตกอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสามหนึ่ง บาท เกมที่สาม Cabal Infinite Combo เอาใจเกมเมอร์สายไม่มีเวลาเล่นมือกันบ้าง กับเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มีระบบ auto ภาพ สาม มิติ สไตล์คลาสสิกแฟนตาซี รูปแบบการเล่นก็เหมือน เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไป เก็บเวล ทำ quest ลง dungeon แต่มีจุดเด่นในเรื่องของสายอาชีพที่มีให้เลือกเล่นถึง เก้า อาชีพ ตามมาด้วยระบบลง dungeon หาของมาขายที่หลากหลายแบบ แต่ละดันจะมีของหายากที่แตกต่างกัน monster แล้วก็ความยากง่ายแตกต่างกัน เราก็ต้องมาดูว่าตัวเราเนี่ยเป็นสายงบไหน ถ้าสายงบเยอะก็จะลงดันได้หลากหลายกว่า ถ้าสายงบน้อยทำของเฉพาะทางก็จะไปลงดันได้เฉพาะทางของเรา บางอาชีพเนี่ยก็จะมีดันเก่งของตัวเองด้วยนะ นอกจากนี้ตัวเกมยังมีระบบตลาดกลาง ให้เราได้ตั้งของซื้อขายกันอย่างอิสระ ส่วนใครที่เป็นสายบวกเกมนี้ก็มี war ให้เล่นถึง สอง แบบก็คือ war guild และ war ประเทศ นอกจากนี้ก็จะมี Channel พี วี พี ไว้รองรับด้วย ถ้าเกิดว่าเราไปฟาร์มที่ Channel นั้นเนี่ย แล้วมีคนมาแย่งที่ก็สามารถสวนกลับได้เลย ปิดท้ายด้วยระบบล่าบอสตาม map ต่างๆ ส่วนมากเนี่ยจะมาเดือดกันตอนช่วงอีเวนต์ ถ้ามีอีเวนต์ล่าบอสเนี่ยขอบอกเลยว่ามันมากๆ ด้านราคาเงิน โดยสกุลเงินเกมนี้จะเรียกเป็นเพชรฟ้า ตอนนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เพชรฟ้า ตกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า บาท ส่วนถ้าเกิดว่าตีเป็นราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เพชรฟ้า จะตกอยู่ที่ประมาณ สี่ สี่ร้อยห้าสิบ ขั้นต่ำจะประมาณ สี่ร้อยสามสิบ บาท เกมที่ สี่ Throne and Liberty Global หลังจากที่เขาเปิดเซิร์ฟเวอร์เกาหลีมาอย่างยาวนาน ตอนนี้ก็มาถึงตาของเซิร์ฟ Global แล้ว ซึ่งจริงๆก็เปิดมาได้สักระยะแล้วนะครับ แต่ต้องขอบอกว่าถึงแม้จะติดชื่อ Global คนไทยอย่างเราก็ไปเล่นตรงๆไม่ได้นะ ก่อนอื่นต้องไปมุด วี พี เอ็น เพื่อไปรับเกมก่อน แต่ไม่ต้องห่วงว่าเรายังต้องเปิด วี พี เอ็น เล่นตลอดเวลานะ เพราะว่าเราแค่มุดไปรับเกมมาเฉยๆ ส่วนวิธีการรับเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะข้อมูลที่เขาทำคลิปลงใน YouTube ไว้ให้กัน ถ้าใครไม่อยากยุ่งยากมุดก็สามารถเล่นตรงๆผ่าน PlayStation ไฟว์ ได้ โอเค กลับเข้าสู่เนื้อหา เกมนี้เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ไม่มี auto เล่นได้เฉพาะบนเครื่อง พี ซี และก็ Play ห้า ภาพ สาม มิติ สไตล์แฟนตาซียุคกลาง รูปแบบการเล่นคือทำ quest เก็บเลเวล ลง dungeon ฟาร์มของ guild war ส่วนจุดเด่นก็คือมีระบบเลือกใช้อาวุธได้ถึง สอง อย่าง และสามารถสลับเปลี่ยนตามการใช้งานได้ และเวลาเราสวมใส่ก็จะได้ skill ของอาวุธทั้งสองมาด้วย แต่เวลาจะอัพ skill เนี่ยจะต้องเลือกด้วยนะว่าเราอยากจะอัพของอาวุธไหนก่อน นอกจากนี้ยังมีระบบที่เราสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้ เพื่อที่จะเพิ่มสมรรถภาพตามการใช้งาน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราอยากวิ่งไวก็แปลงเป็นเสือ ถ้าอยากว่ายน้ำไวก็จะได้แปลงเป็นตัวนาค ถ้าเกิดว่าจะร่อนบนฟ้าก็จะแปลงเป็นนกเหยี่ยว ตามมาด้วยระบบที่เราสามารถย้าย option อุปกรณ์ได้ จากของที่เราไม่ต้องการ แต่ว่าออฟดีก็สามารถย้ายไปอาวุธหลักที่ออฟห่วยได้เลย ปิดท้ายด้วยระบบกลาง ปิดท้ายด้วยระบบตลาดกลางที่สามารถตั้งราคาซื้อขายได้อย่างอิสระเลย ด้านราคาเงิน ตอนนี้ หนึ่งพัน ลูเซนต์เท่ากับ สองร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเก้าสิบ บาท ด้านทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเกมนี้ไม่ต้องไป fix ก็ได้นะครับ เพราะในแต่ละวันเราสามารถซื้อไอเทมย้ายเซิร์ฟได้ทั้งหมด สอง รอบต่อวัน แล้วก็ใช้ของในเกมซื้อได้เลย แล้วก็ไม่แพงด้วย สอง รอบก็คือเราย้ายไปเซิร์ฟลูกค้าปุ๊บ แล้วก็สามารถย้ายกลับมาเซิร์ฟเรา หรือว่าไปเซิร์ฟใหม่ได้เลย เกมที่ ห้า Pixel NFT เกมเล่นหาเงินแนว Farming Simulator ไม่มีระบบ auto ภาพ สอง มิติ สไตล์ แปด บิตสุดคลาสสิก รูปแบบการเล่นคือ ปลูกผัก ทำอาหาร ผลิตเหมืองแร่ ตัดต้นไม้ ทำ quest กระดานส่ง เอ็น พี ซี เพื่อจะแลกเป็นเหรียญในเกมหรือว่าเหรียญคริปโต นอกจากนี้ตัวเกมยังมีตลาดกลาง ให้เราได้นำผลผลิตจากการฟาร์มไปขายให้คนที่เขาต้องการได้ แต่การจะเปิดตลาดกลางหรือว่าเทรดกับคนอื่นได้ เราต้องมีค่า reputation ครบตามที่เกมกำหนดก่อนนะ ซึ่งเจ้าค่านี้ส่วนมากจะได้จากการทำเป้าหมายตามในเว็บที่เขาบอก ยกตัวอย่างเช่นการเชื่อมอีเมล การซื้อ วี ไอ พี หรือว่าการทำ quest คำขอในเกม แต่ถ้าหากใครขี้เกียจทำเอง ในกลุ่มคนไทยก็จะมีการขาย ไอ ดี Reputation เยอะเหมือนกันนะ แต่ก่อนที่จะซื้อขายหรือเริ่มลงทุนอะไร อย่าลืมคิดวิเคราะห์และไตร่ตรองให้ดีกันด้วยนะ ปิดท้ายด้วยการที่เกมนี้มีระบบ land ที่เราสามารถเลือกซื้อและเช่าได้ ข้อดีของ land ก็คือเราจะได้เป็นเจ้าของทรัพยากรใน land นั้น เนื่องจากว่าเวลาเราฟาร์มในเกมนี้ เราจำเป็นจะต้องสุ่มหา land คนอื่นเพื่อเข้าไปฟาร์ม บางคนก็ใจดีเปิดให้ฟาร์มอิสระ บางคนก็หวงแล้วก็ปิด land ไว้ แถมถ้าเกิดว่าเราสร้างกิลด์แล้วก็มี land ด้วย เราก็สามารถที่จะให้ลูกกิลด์เนี่ยมาใช้งาน land ร่วมกันได้ ส่วนข้อมูลอื่นๆภายในเกมนี้ ผมขอให้ทุกคนไปติดตามช่องพี่แบงค์ปาริน เขาเป็นคนที่ทำข้อมูลเกมนี้มาเยอะแล้วก็ยาวนานมากๆ ส่วนตัวผมเองก็อยากเอาเกมนี้มาแนะนำเนื่องจากว่ามันตัด mood ได้ดี ถึงแม้ว่าตัวเองก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้แล้ว ห่างไปนานมากแล้ว แต่ก็ยังสนใจในแนวนี้อยู่ พวก patch หรือว่าพวกระบบต่างๆ ก็มีการปรับเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน ก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปศึกษาข้อมูลกับพี่เขาก่อนเล่น ด้านราคาเงิน ตอนนี้ หนึ่ง เอ็ม Coin หรือว่า หนึ่ง ล้าน coin จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท ส่วนอีกค่าเงินหนึ่งก็คือเหรียญ Pixel Coin เป็นเหรียญคริปโตของเกมนี้ ตอนนี้ หนึ่ง Pixel Coin จะตกอยู่ที่ เจ็ด บาท ถือว่าขึ้นมาเยอะอยู่พอประมาณนะ เกมที่ หก Arche Age War เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มีระบบ auto ภาพ สาม มิติ สไตล์แฟนตาซียุคกลาง รูปแบบการเล่นคือเดิน quest เก็บเวล ตีมอน ลง dungeon Guild War ส่วนจุดเด่นก็คือมีระบบ พี วี พี ที่สามารถตีกับผู้เล่นคนอื่นใน map ได้เกือบทุกที่เลย เว้นไว้แค่พวกสถานที่ที่ให้เราไปซื้อไอเทมกับ เอ็น พี ซี ตามมาด้วยระบบอาชีพที่มีให้เราเลือกเล่นถึง ยี่สิบสี่ สาย แต่ละสายก็จะกระจายไปตามเผ่าต่างๆ ที่มีอยู่ด้วยกันถึง หก เผ่าเลย ซึ่งแต่ละเผ่าเนี่ยก็จะมีหน้าตาแล้วก็รูปร่างที่แตกต่างกันไปด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่นน้องแมวถือปืน เผ่าแมวนี่เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆ เรียกว่าชอบเป็นพิเศษเลย ด้านงานภาพเกมนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ผมชอบระบบที่เขาสามารถเปลี่ยนมุมกล้องจากแนว เอ็ม เอ็ม โอ กลายเป็นแนว เอฟ พี เอส ได้ ให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆของนักธนู จากที่เรามองแบบ Third Eye View มองแบบนกเหยี่ยว แล้วก็ได้มามองมุมมองนักธนูแบบมุมมอง เอฟ พี เอส บ้างนะ เห็นมอนแบบจ่อๆหน้า แล้วก็เห็นท่วงท่าแบบใกล้ๆ ใครที่ฟาร์มมุมเดิมแล้วเบื่อก็สามารถเปลี่ยนมุมมาฟาร์มแบบ เอฟ พี เอส ได้ ปิดท้ายด้วยระบบตลาดกลางที่เกมนี้เนี่ยเราสามารถตั้งขายของซื้อขายได้อย่างอิสระเลย ด้านราคาเงิน สกุลเงินเกมนี้คือเพชรฟ้า ตอนนี้ หนึ่งพัน เพชรฟ้าจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ส่วนคนไทยจะเล่นเป็นหลักอยู่ที่เซิร์ฟ เอ สอง เค หก หรือว่าเซิร์ฟ เอ สาม เค เจ็ด นะครับ ถามว่าเล่นนอกเหนือจากสองเซิร์ฟนี้ได้ไหมก็เล่นได้ แต่ว่าเวลาซื้อขายก็อาจจะต้องรอสักนิดหนึ่งนะ เกมที่ เจ็ด Mu Ascention เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มีระบบ auto ภาพ สองจุดห้า มิติ สไตล์ dark fantasy สุดคลาสสิก รูปแบบการเล่นคือ ทำ quest เก็บเวล ลง dungeon ฟาร์มของหายาก guild war ส่วนจุดเด่นก็คือ ส่วนจุดเด่นก็คือเล่นง่าย มีการแจกโค้ดเยอะ ตัวงานภาพเองก็ชวนให้เราได้นึกถึงมิวยุคคลาสสิก ใครอยากเสพบรรยากาศยุคนั้นก็แนะนำเกมนี้เลย นอกจากนี้ยังมีระบบ craft ของ craft ปีกได้ มีระบบตลาดกลางตั้งราคาซื้อขายอิสระ มีกิจกรรมอัปเดตเรื่อยๆ เซิร์ฟเปิดใหม่เรื่อยๆ เจ้าของเกมก็ยิง ad โปรโมทบ่อย แต่มีข้อเสียที่ใหญ่หลวงก็คือตัวเกมเปิดเซิร์ฟใหม่บ่อยมากๆ ทำให้บางทีการจะเลือกปักหลักเซิร์ฟไหนอาจจะต้องอาจจะอยู่ได้ไม่นานมาก เพราะว่าคนจะชอบแห่ไปเล่นเซิร์ฟใหม่กันมากกว่า ล่าสุดเนี่ยเปิดยันเซิร์ฟ สองร้อยสามสิบแปด แล้วนะหนำซ้ำแต่ละเซิร์ฟเนี่ยก็จะขายแยกกันด้วยแหละ ใครที่เล่นแบบจอเดียวก็อาจจะลำบากหน่อย แต่ถ้าคนเล่นหลายจอหลายเซิร์ฟก็เพลินๆเลย ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งมีประกาศรวมเซิร์ฟไปด้วย แต่เกมนี้น่าแปลกที่ถึงแม้จะซอยเซิร์ฟตลาดก็ดันสามารถยังขายกันได้อยู่นะ บางเกมนี่ซอยเซิร์ฟไปตลาดไม่ค่อยเดินเท่าไหร่เลย ด้านราคาเงินเซิร์ฟล่าสุดคือเซิร์ฟ สองสามแปด โดยเขาจะขายกันเป็นเหรียญมิว ตอนนี้ หนึ่งแสน เหรียญมิวจะเท่ากับ หกสิบ บาท ส่วนเซิร์ฟอื่นๆ ตอนนี้ หนึ่งแสน มิวเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท อย่างที่บอกไปว่าเกมนี้เขาเปิดเซิร์ฟบ่อย ก็แนะนำไปเล่นเซิร์ฟใหม่ล่าสุดเรื่อยๆสำหรับคนที่เป็นสายจอเดียว แต่ถ้าเป็นสายหลายจอก็แล้วแต่เลย อาจจะเลือกดูว่าเขาขายตลาดไหนเซิร์ฟไหนกันเยอะสุดเกมที่ แปด Albion Online Server Asia เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ไม่มีระบบ auto เล่นได้ทั้งมือถือและเครื่อง พี ซี ภาพ สองจุดห้า มิติ สไตล์การ์ตูนยุคตะวันตก รูปแบบการเล่นเกมนี้มีหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตกปลา ฟาร์มหนัง monster ขุดแร่ ตัดไม้ เกี่ยวฝ้าย แล้วนำไปขายในตลาดกลางที่แยกออกเป็นเมืองเมืองไป แต่ละเมืองเวลาย้ายที่ก็ต้องขี่สัตว์พาไป แล้วก็แต่ละเมืองเนี่ยก็จะมีภูมิประเทศที่แตกต่างกัน หรือว่าถ้าเกิดคุณชอบต่อสู้กับคน เกมนี้เราก็สามารถไปดักปล้นไอเทมจากผู้เล่นที่เขาเผลอเข้ามาใน map ที่มีการเปิด พี เค แล้วก็ของตกได้ ถ้าเราสู้เขาชนะแล้วเขาตุยเย่ เราก็สามารถหยิบไอเทมในตัวเขาไปใช้งานเองได้ หรือว่าจะเอาไปขายในตลาดกลางก็ย่อมได้นะ เรียกว่าเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ ที่มีความอิสระมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ส่วนถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย casual ชอบลงดัน ชอบเล่น เอ็ม เอ็ม โอ แบบ basic เกมนี้ก็มี dungeon มากมายให้ลง แต่ก็ต้องระวังกันด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณไปลง dungeon ที่เปิดให้สู้กันแล้วก็ของตกได้ คุณอาจจะไม่ได้มีแค่มอนเป็นศัตรู อาจจะต้องมีคนคอยจ้องจะแทงข้างหลังคุณอยู่ แต่ว่าเวลาเรา ของตกเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของของแตกด้วย ถ้าเกิดว่าของชิ้นนั้นมันแตกเขาก็ไม่สามารถเอาไปใช้ได้ ก็จะเป็นเศษเอาไว้ขายอย่างเดียว ต่อมาจะเป็นระบบของตัวเกมที่เราสามารถสวมใส่อุปกรณ์ได้อย่างอิสระ ไม่เกี่ยงว่าเราจะเล่นอาชีพไหน แต่ว่าอาวุธหรือว่าอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีสายของมันด้วยนะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายดาบ มันก็จะเก็บเวลสายดาบเวลาใช้งานอาวุธ หรือว่าเวลาสวมใส่อุปกรณ์ประเภทนั้น พอเราจะเปลี่ยนประเภทที่มันตรงข้ามกัน ก็ต้องไปเก็บเวลของประเภทนั้นใหม่ ถ้าเป็นเสื้อก็จะมีเสื้อหนังเสื้อเหล็ก ถ้าเป็นอาวุธก็จะเป็นพวกดาบ ธนูคทา ถ้าแยกสายย้ายสายก็ต้องไปเก็บของสายนั้นใหม่ แต่ถ้าเราอยากจะข้ามอาวุธไปสายเดียวกัน ก็อาจจะสามารถเข้าไปเล่นได้ง่ายๆ ไม่ต้องเก็บเลเวลสายเยอะ ปิดท้ายด้วยตัวเกมนี้เราสามารถ craft อุปกรณ์ต่างๆ จากวัตถุดิบที่หามาได้ด้วยนะ อ้างอิงจากเมื่อกี้เลยก็คืออาวุธแล้วก็อุปกรณ์แต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีสายแตกต่างกัน ถ้าเป็นสายหนังหลักๆก็ต้องไปล่าหนังมาครับ ถ้าเป็นสายเหล็กก็ต้องไปขุดฟาร์มเหล็ก ถ้าเป็นสายหินก็ต้องไปฟาร์มหินมา แล้วก็จะมีขั้นของวัตถุดิบอีก เรียกว่าเล่นกันแบบเพลินๆยาวๆเลย ด้านราคาเงิน เกมนี้จะเรียกเงินว่า silver ตอนนี้ หนึ่ง เอ็ม silver จะตกอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง บาท อีกค่าเงินหนึ่งก็คือโก แต่ว่าโกอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเงินที่เกมเอามาขายมากกว่า ข้อควรระวังของเกมนี้คือ ตัวเกมนี้เนี่ย dev เขาแบนการซื้อขายเงินนอกนะ ต่อให้มีระบบเทรดกันเข้ามา แต่ถ้ามีการเทรดเงินกันเยอะกว่าปกติก็อาจจะโดนเพ่งเล็งได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะขายซื้อขายกันก็อย่าลืมปรึกษาลูกค้าด้วย หรือว่าอาจจะไปสอบถามคนที่เขาเชี่ยวชาญมาก่อนด้วยนะว่าเกมนี้เวลาซื้อขายเงินนอกกันเนี่ยเขาใช้วิธีอะไรกัน ถึงจะสามารถหลบ dev ไม่ให้โดนแบนได้ เกมที่ เก้า Path of Exile เกม Action อาร์ พี จี Hack and Slash ไม่มี auto เล่นบนเครื่อง พี ซี เท่านั้น ภาพ สองจุดห้า มิติ สไตล์แฟนตาซียุคมืด รูปแบบการเล่นคือเดินเนื้อเรื่องในช่วงแรก ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีทั้งหมด หก act ด้วยกัน ก็จะเป็นการเก็บเวล ฟาร์มของ ลงดัน แล้วก็เอาไปสู้บอส ส่วนจุดเด่นก็คือเกมนี้มีความอิสระในการออกแบบตัวละคร ทั้งในด้านของอาวุธสวมใส่ ที่แม้ว่าคุณจะเลือกสายไหนก่อนเริ่มเกม ก็สามารถใส่ได้ทุกอาวุธ อาจจะแตกต่างกันที่จุดเริ่มต้นของตัวละครที่เราเลือก ต่อมาก็เป็นเรื่องของการอัปเกรด skill tree ที่มีการแตกแขนงแยกย่อยออกมาเยอะมากๆ เรียกว่าเราบิวสายกันสนุกสนานเลยทีเดียว เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ขึ้นชื่อมากๆในการบิวสาย ถ้าคุณไปเห็นผัง skill การบิวสายนี่คือโอ้โห สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะ แตกแยกย่อยออกมาเยอะขนาดนี้ นอกจากนี้ตัวเกมยังมีโหมดการเล่นให้เลือกถึง สาม โหมดเลย โหมดแรกก็คือ Standard เป็นโหมดการเล่นทั่วไป เก็บเวล เดินเนื้อเรื่อง ตีมอน ลงดัน หาของสวมใส่ พัฒนาตัวละครไป เรื่อยๆ ไม่มีการรีเซ็ต ไม่มีการตุยเย่แล้วของหาย เรียกว่าเหมาะกับสายชิลโดยแท้ หรือว่าเหมาะกับสายผู้เล่นใหม่ โหมดที่สอง Hardcore การเล่นจะเหมือนกับ Standard แต่จะแตกต่างกันตรงที่โหมดนี้ถ้าเกิดว่าคุณตุยเย่ก็คือของคุณจะหาย แล้วก็เกิดใหม่ตัวเปล่าทันที เหมาะกับคนที่ชอบความท้าทายแบบสุดๆ โหมดสุดท้ายโหมดลีกการเล่นจะแตกต่างจาก สอง โหมดด้านบน เพราะว่าโหมดนี้จะมีการรีเซ็ตตัวเองทุกๆ สามถึงสี่ เดือน โดยแต่ละครั้งที่ตัวลีกใหม่เข้ามา ก็มักจะมีอะไรที่ใหม่ๆให้กับผู้เล่นได้ค้นหาเสมอ และคนที่มาเล่นโหมดลีกนี้จนจบก็จะได้ของรางวัลเป็นพวก skin หรือว่าของอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะถูกโอนย้ายไปยังโหมด Standard หลังจบลีก และแน่นอนครับว่าทั้งสามโหมดนี้เราสามารถซื้อขายกับผู้เล่นกันเองได้ แต่เราจะไม่สามารถซื้อขายของข้ามโหมดกันได้นะ อย่างเช่นถ้าเราไปเล่นโหมดลีก แล้วก็ไม่สามารถเอาของโหมดลีกมาขายให้กับคนที่อยู่ Standard ได้ ก็คือต้องขายในโหมดเดียวกัน แน่นอนว่าโหมดลีกที่เขามีการเปิดใหม่ทุกๆ สามถึงสี่ เดือนเนี่ย เวลาที่ลีกใหม่เข้ามา ราคาของมันจะดีดมากๆ ราคาเงินก็ดีดมากๆเช่นกัน เพราะงั้นถ้าใครจะมาเริ่มเล่นใหม่ ก็อาจจะต้องดูว่าช่วงนี้เรามาช่วงไหนของลีก ช่วงกลางลีก ช่วงต้นลีก หรือว่าช่วงปลายลีก ส่วนในด้านของข่าวข่าว Path of Exile สอง Early Access ก็ได้มีข่าวเลื่อนเปิดไปวันที่ หก หรือว่าวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้แทนนะ และแน่นอนว่ายังเปิดเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์เข้าไปเล่นเท่านั้น จากที่ตามข่าวมาก็คือคนที่จะเข้าไปเล่น Early Access ได้เนี่ยจะต้องมียอดเติมจากภาคเก่าครบตามกำหนดก่อน ส่วนถ้าเกิดว่าใครยอดไม่ครบ แต่ว่าอยากไปลองเล่น ก็สามารถไปรอซื้อสิทธิ์จากคนที่เขายอดครบได้เช่นกัน ด้านราคาเงินก็จะแบ่งเป็นสองโหมดหลักๆก็คือโหมดลีกแล้วก็โหมด Standard แต่ไม่รู้ทำอีท่าไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาเอาโหมดลีกมาซ้อนกันสองลีก จากปกติเนี่ยจะเป็นลีก Settler ถูกไหม แต่ว่าคราวนี้เขาเอาโหมดใหม่มาก็คือ Necro Settler ก็คือเป็นโหมดอีกโหมดหนึ่งแยกจาก Settler ไปเลย ราคามันก็เลยจะมีหลากหลายหน่อย เริ่มต้นด้วยลีกใหม่ Necro Settler เกมนี้จะขายค่าเงินอยู่สองแบบก็คือ ดี วาย กับกระจกหรือว่า Mirror เอา ดี วาย ก่อนละกัน ตอนนี้ หนึ่ง ดี วาย จะตกอยู่ที่ เก้าถึงสิบ บาท อันนี้เป็นราคาขายนะในโหมด Necro Settler ส่วนราคารับซื้อจะตกอยู่ที่ สี่ บาท ใครที่ขี้เกียจตั้งขายเองก็ไปขายกับพ่อค้ารับซื้อได้ ต่อมาเป็นโหมดลีก Settler อันนี้เปิดมานานมากแล้ว หนึ่ง ดี วาย จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง บาท ส่วนราคารับซื้อจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า บาท ปิดท้ายด้วยโหมด Standard ตอนนี้ หนึ่ง ดี วาย ราคาขายจะตกอยู่ที่ หนึ่ง บาท ส่วนราคารับซื้อจะตกอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม บาท แล้วก็ไอเทมกระจกหรือว่า Mirror อันนี้จะแยกแล้วแต่โหมดเลย แต่ส่วนใหญ่เนี่ย Mirror จะราคาพื้นฐานอยู่ที่หลักร้อย ถ้าเป็นโหมดใหม่หน่อยก็อาจจะราคาหลักพัน เกมที่ สิบ Ragnarok Online เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ในตำนาน ขวัญใจชาวไทย รูปแบบการเล่นเหมือน เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไป แต่มีจุดเด่นเรื่องความคลาสสิก ทั้งการที่ต้องเล่นเองในบางเซิร์ฟ การอัพ status ที่อิสระ การบิวของในอาชีพที่หลากหลายแบบ การเทรดของกันเองแบบง่ายๆ หรือว่าการตั้งร้านค้าขายของภายในเกมได้ ซึ่งตอนนี้ทาง อาร์ โอ เซิร์ฟแท้ในไทย จะมีอยู่ทั้งหมด สาม เซิร์ฟ แต่ละเซิร์ฟก็จะมีแนวทางการพัฒนาที่แตกต่างกัน รวมถึงราคาเงินเองก็ต่างกันด้วยนะ เริ่มต้นด้วย อาร์ โอ Class สาม หรือจริงๆตอนนี้ควรเรียกว่า อาร์ โอ Class สี่ นะ เซิร์ฟแรกที่เปิดมาก่อนใคร จุดเด่นก็คือตัวละครมีหลายขั้นอาชีพที่แยกออกมา และล่าสุดก็มีการอัปเดตคลาสสี่แล้ว อย่างที่ได้บอกไป แต่ละอาชีพเนี่ยเรียกได้ว่ามีการเปลี่ยน skill ใหม่ มี status ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนชุดเครื่องแต่งกายใหม่ ต่อมาจะเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์ที่อลังการงานสร้าง damage หลักล้าน แสงสีจัดเต็ม มี dungeon มีบอสให้ท้าทายเยอะมากๆ เพราะว่าอัปเดตไปไกลแล้ว แล้วก็เป็น patch ที่อัปเดตตามเซิร์ฟเกาหลีหรือว่าเซิร์ฟแม่ และเซิร์ฟแท้ต่อมาก็คือ อาร์ โอ Classic เป็นเซิร์ฟที่เปิดต่อมาจากคลาสสาม จุดเด่นก็คือความคลาสสิกสมชื่อ เอฟเฟกต์ skill ไม่หวือหวาเท่ารุ่นพี่ มีคลาสอาชีพจำกัดแค่ high class มี dungeon ให้ลง มี guild war สลับสายบวก ส่วนที่บอกว่าคลาสสิกเนี่ยมันเป็นแค่ช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่าหลังๆพี่แกก็ได้เล่นขายของปรับอาชีพมารัวๆเลย พวกของ โอ ซี พี ของที่เพิ่มจุดเด่นอาชีพใหม่ๆ แต่ว่าก็ยังคงความคลาสสิกอยู่ก็คือ damage ไม่ได้เวอร์วังเท่าคลาสสี่ และเซิร์ฟไทยเซิร์ฟแท้สุดท้าย อาร์ โอ Landverse หรือว่า อาร์ โอ แอล เป็นเซิร์ฟที่เพิ่งเปิดมาในไทยล่าสุดจะแตกต่างจากรุ่นพี่มากๆ เพราะว่ามีระบบบอท auto แต่ว่าบอทเนี่ยเราต้องซื้อเองนะ ถ้าเกิดว่าใครกังวลเรื่องราคา ก็ต้องขอบอกเลยว่าถูกกว่าเซิร์ฟ global มากๆ เพราะว่า อาร์ โอ แอล เนี่ยเขาเคยเปิดเซิร์ฟ global มาก่อน แล้วบอทมันราคาแพงหูฉีกมาก พอมาเซิร์ฟไทยเขาก็มีการลดราคาบอทลง เหลือขั้นต่ำเพียงแค่เดือนละ สามร้อย กว่าๆเอง พอมันมีบอทเนี่ยก็เลยเป็นเซิร์ฟที่เหมาะกับสายทำงาน แต่ว่าอยากย้อนวันวานมาเล่นแร็ก ปกติเนี่ยแร็กมันต้องเล่นมือ กว่าเราจะทำงานมากลับบ้านปุ๊บมานั่งหน้าคอมปุ๊บ แล้วก็คงจะไม่มีแรงเล่นเองแล้วใช่ไหม เพราะว่าลุยงานมาทั้งวันเลย แต่ว่าเกม อาร์ โอ แอล เนี่ยก็จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ เพราะว่าเรามีบอทสามารถที่จะเปิดบอทในเครื่องคอมไว้ แล้วก็ไปดูในที่ทำงานได้ แล้วเหมือนในอนาคตเนี่ยเขาก็มีการ spoil มาด้วยว่าอาจจะมีเวอร์ชั่นมือถือ ซึ่งผมก็รออยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้ามีเวอร์ชันมือถือมันจะเล่นง่ายกว่า แล้วก็ใช้ระบบ Cloud Phone ได้ด้วย นอกจากนี้ตัวเกมก็มีระบบแปลกใหม่อย่างเช่น เวลาที่เราตีมอนแล้วมันจะ drop เป็นกล่องสุ่มไอเทมแทน นอกจากนี้ก็มี stamina จำกัดในการเปิดกล่อง มีระบบตลาดกลาง เอ็น เอฟ ที ที่เราสามารถไปซื้อขายได้โดยที่ไม่ต้องกลัวโดนโกง ซึ่งตลาดกลาง เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันมีตั้งแต่ยันไอเทม ยันอุปกรณ์สวมใส่ แล้วก็พวกตัวเงินเซนนีถุงก็มีขายในตลาดกลาง เอ็น เอฟ ที ด้วย แล้วล่าสุดเนี่ยก็มีการที่เราสามารถแพ็คตัวละครไปขายเป็น เอ็น เอฟ ที ได้ด้วยนะ แต่อาจจะต้องเสียค่าแก๊สด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตลาด เอ็น เอฟ ที ที่ต้องใช้คริปโต แน่นอนว่าการที่เราจะมาเล่นเกมนี้อาจจะต้องมีการศึกษาเรื่องคริปโตสักหน่อยนะ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราทำพลาดเนี่ยเงินอาจจะหายไปในกลางอากาศได้เลย อย่างที่ได้บอกไปตอนพิกเซลว่าจะลงทุนอะไรก็อย่าลืมคิดวิเคราะห์ไต่ตองให้ดีกันด้วยนะ ด้านราคาเงินของ อาร์ โอ ทั้งสามเซิร์ฟ ขออธิบายก่อนว่าราคาจะมีรับกับขายเนาะเหมือนกับของ พี โอ อี เลย ตอนนี้ อาร์ โอ Class สี่ หนึ่ง เอ็ม เซนนีราคารับซื้อคือ สิบ บาท ราคาขายคือ สิบเอ็ด บาท อาร์ โอ Classic หนึ่ง เอ็ม เซนนีราคารับซื้อ เก้าจุดห้า บาท ราคาขาย สิบจุดห้า บาท ปิดท้ายด้วย อาร์ โอ Landward หนึ่ง เอ็ม เซนนีราคารับซื้อ ยี่สิบห้า บาท ราคาขาย สามสิบห้า บาท ใครรีบใครอยากจะขายด่วนก็ไปขายกับพ่อค้ารับซื้อได้ แต่ถ้าอยากจะได้ราคาดีก็ไปตั้งขายเองได้ แล้วแต่สไตล์การขายที่เราต้องการและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับอัปเดต สิบ เกมเล่นหาเงินประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ คิดเห็นยังไง ชอบเกมไหน ไม่ชอบเกมไหน หรือถ้ามีเกมใหม่ๆมานำเสนอ ทุกคนสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เลยนะครับ ผมชอบที่ทุกคนมาเม้นกันนะว่า ตอนนี้สถานการณ์เกมไหนเป็นอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้าง อย่างบางเกมก็มีดราม่าใหญ่ที่ทำให้คนเล่นหาย ผมก็จะเลือกที่จะตัดออกแล้วก็หาเกมอื่นมาใส่ในช่องแทน แต่ต้องขอบอกว่าช่วงนี้เกมเล่นหาเงินมันมีไม่ค่อยเยอะ เวลาเราสับเปลี่ยนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีเกมใหม่ๆมามากขนาดนั้น ส่วนพวกเกมที่ต้อง รี ไอ ดี ขาย ผมไม่ค่อยอยากจะเอามาแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าราคามันค่อนข้างร่วงเร็ว มันค่อนข้างปรับตัวได้ยาก แล้วก็นำเสนอได้ยาก อย่างเช่นอ่าวันนี้ผมนำเสนอราคาอีกแบบนึงไป วันต่อๆมาสักวันสองวันอะไรเงี้ย เนื่องจากว่าพวกเกม รี ไอ ดี มันเปิดหลายจอได้ ราคามันก็เลยจะร่วงแบบเร็วมากๆ เพราะงั้นก็เลยไม่ได้อยากจะเอาเกมใหม่ๆที่เป็นสาย รี ไอ ดี มาเท่าไหร่ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งก็คือเกมทุกวันนี้เปิดมาแล้วเหมือนเขาไม่ค่อยอยากจะให้เราหาเงินกับตัวเกม เอาระบบต่างๆที่ปิดกั้นเข้ามา หรือบางเกมก็เลือกที่จะซอยเซิร์ฟย่อย แบบซอยเป็นร้อยเซิร์ฟ ซอยเป็น สองสามร้อยเซิร์ฟ อะไรเงี้ย แถมตลาดก็ไม่รวมกันอีก อ่ะ กลายเป็นว่าผู้เล่นก็จะเล่นเฉพาะเซิร์ฟตัวเอง เวลาจะซื้อจะขายก็ขายยากไปอีก มันมีน้อยเคสมากๆที่จะเป็นแบบมิวนะ ที่แยกเซิร์ฟกันแต่ว่ายังมีการซื้อขายกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้อาจจะเห็นเกมเก่าๆวนๆหน่อยนะครับ แต่ส่วนมากผมก็จะเลือกเกมที่คนในกลุ่มเขา active กันแหละ ใครที่มีอะไรมาแนะนำก็มาบอกกันได้ ส่วนในคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับ